<laughs> เอ๊ะขุดหนูเก่งแท้อีปะเต่าหึอีเต่านี่แม่ตูอีปะเต่าอีปะเต่านี่แม่ขุดได้เครื่องหูปาดบักลาขุดได้เครื่องโตแล้วต้นปาดสุยพอก็เก่งแท้นี่แม่เอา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 ลูกหลาอีแม่เมียแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาก็บ่กินแม่อุตส่าห์พัดเขาให้กินก็บ่กิน
กินออกกำลังกายก่อน <laughs>
หึไปได้น้องคุณหญิงคุณหญิงบ่กล้า <laughs> ข้าบ่กล้าเฮ็ดจังได๋เจ้า
ขาว ขาวรอ
ถ้าเจ้ามาตัวเดียวผู้เดียวแม่นบ่เจ้ามาทีละตัว
มาทีละตัวมาล่ามไปก่อนวะ
เอ๊ะบ่ลามบ่ได้ต้องเอาใส่หูไว้
ล่ามมาได้มันสะบัด
<laughs> มันสิเอาเมียบ่ได้เอ้าไม่ยังล่ะลูกขี้ดินขี้ดินขี้ดินตกน้ำขาลงไปเอาขี้ดินแล้วโอ้ยลูกหลาข่อย
ขาวขาวมันมันสีอะไรว่ามันอยากจะน้ำ
โอ้ยบักลาได้เครื่องโตแล้วลูกหลาอีพ่อ
เดี๋ยวมันจะ
อุ้ยเก่งเลยว่ะ
มันจะขุดเข้าไปข้างในนู่นแหละ
เปียวโอ้กัดหญ้าเอาบ่
เออมันกัดหญ้าดิ
มันใหญ่มาผิดติลูกหนูมันใหญ่มานี่บ่
มันกัด มันติกัดหญ้าเปิดทางก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
โอ้ยบักหลาอีแม่ไหม
หญ้ามันตีหกหลาย
เก่งแท้นมเปรี้ยวนะคะ
มันเปรี้ยวก็จะกัดกัดหญ้าก่อนกัดแล้วก็กัดให้มันขาด
กำลังขุดดินอยู่ เอา ส่วนหนูดีก็ลักษณะเดิมนะคะตกใจกับก้อนดิน
เปิดเปิดหน้าดินก่อนก็เรียกเขาเรียกว่าเปิดหน้าดินก่อน
ที่หล่นลงไปข้างล่างอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเนาะดินหล่นลงไปนะคะเปรี้ยวขุดดินหล่นลงไป
เอาขาว
ขาวก็ตกใจงงอีก
ขาวทำอะไร โอ้โหเจ้าขาวดูครับเจ้าขาว
งงเหมือนเดิม งงกับก้อนดินเหมือนเดิมนะ
เจ้าขาวงงเจ้าขาวบอกว่าอะไรว่าต้อมแต้มต้อมแต้มก็คือนมเปรี้ยวขุดเอาดินลงไปในน้ำ
อืม บักหลามันจะหันใจได้บ่น่ะอีพ่อหึโอ้ยเก่งแถวลูกข่อยแม่มึงเนี่ยขุดเอาขุดเอาอยู่ <laughs> โอ
ยังงงๆอยู่นะครับยังงงๆเจ้าขาว งงอ้ยู่เฮ้ยอะไรวะ
ย อยู่ในสวนยางขุดจนยายสมอนเอวเจ็บเอว
อะไรหล่น อะไรหล่นอะไรหล่นอะไรหล่นขาวบอก
ตอนน้อยๆอยู่ในสวนยางเนาะ
อะไรหล่น
ขุดแม่น้ำถมประมาณสามสิบสามสิบหลุมได้อะ
แม่แม่ค้าแม่พ่อค้าพ่อค้าจะเปรี้ยวเขาเขาทำอะไรเอ่ยหล่นลงมาใส่หนู
เอาอีกแล้วนมเปรี้ยวเอาอีกแล้ววันนี้
เปรี้ยวบอกเออเธอเธอรอรับรอรับรอรับ
โอ้ยขุดดินอีกแล้ว
ฉันจะขุดให้เธอ
ส่วนขาวก็งงอีกแล้วงงกับดินที่หล่นลงไป <laughs> เป็นไงล่ะ
ถึงใจแม่ถึงใจแม่
<laughs> งงเหมือนเดิมค่ะแม่ขาวงงเหมือนเดิมค่ะ
อ้าวเปรี้ยวไปครึ่งตัวแล้วแม่ดูดิเขาไปครึ่งตัวแล้วนะ
<laughs> ขาวก็งงเหมือนเดิมนะคะ
โอ้โห
ก้อนดินเอ้ยจมลงไป
ขุดไปครึ่งตัวแล้วนะ
ก้อนดินจมลงไป
แม่ดูดิเขาขุดดูดิเขาขุด
ลาเพราะอะไรลูก
ตัวขุด
มันเมียลูกนะ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เออคาบดินโอ้ยกัดดินออกเออนี่กัดดิน
นี่แหละเขาจะกัด กัดเปิดทางก่อน
กัดหญ้ากัดหญ้า
กัดหญ้าเปิดทางก่อนเนี่ย
อืมกัดหญ้าเปิดทาง
เปิดทางในปาก
ขุดด้านข้างด้วยนะฮะ
ปากหลุมก่อน
ดูเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวธรรมดานะฮะ
เห็นไหมแป๊บเดียวก็ขุด
เอ อ เก่งจุงเบยลูกชายของแม่เก่งจุงเบยเอางง งงกับดินกับน้ำจอมแจม
ดมดมดม
อ่ะดมใหม่ดมใหม่ขาวก็งงอยู่ทางโน้นอ่ะรับอ่ะดมใหม่
ขาวนี่นู่น
อ่ะดมใหม่แล้วอ่ะดมดมแล้วทำยังไงลูกดมแล้ว
เอาตกตกลูกตกตก
ฮะ
หากำลังหาอยู่กำลังหาอยู่ดมกลิ่นหาอยู่
เปรี้ยวกำลังดมอยู่นะคะหาอยู่ หาแล้วเป็นยังไงลูกหื
ขุดไปแล้วมันไม่เจอกลิ่นไงเขาก็
หาแล้วเป็นยังไง
ไปขุดตรงใหม่
หาเป็นยังไงลูกหาเป็นยังไง เก่งจังเลย
ดมหาอยู่
อืมน้ำเปรี้ยวมีแต่ดังดังมีแต่ดิน
โอ้มุ่งมั่นมากเลยเปรี้ยวเปรี้ยวทำไมมุ่งมั่นมากเลยลูก โอ้โห
หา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 
นี่แหละความมุ่งมั่นของเปรี้ยว
หาต่อหาต่อ ขาเป็นยังไงลูกรอรับดินเหรอ
นะเห็นไหมเขาจะเขาจะกัดหญ้าออกก่อน
กัดดินกัดหญ้า
กัดหญ้าแล้วก็เขาจะควัก
กัดหญ้า
เขาเปิดหน้าดิน
อืม
เปิดหน้าดินในการกัดหญ้านะครับผม
อืม
นี่คือสัญชาตญาณของหมาพรานนะครับผม
อืม
หมาพรานเขาจะเป็นหมาที่
<laughs> ขี้ดิน หมาหากิน
ดมกลิ่นได้เก่งนะครับ
บ่แม่นป่าพานหมาหากินอืม
หมานี่ตัวจะเขาจะเป็นผู้ช่วยของนายพรานเขาเลยเรียกว่าหมาพรานนะครับผม
อืมเอาเอา
พรานไม่ใช่พรานพราน
ถ้าหลงสามมื้อสามคืนมาอยู่นี่คือสิว่าเป็นหยังดอกมีน้ำกินเนาะ
บ่เป็นหยัง
คือสิว่าเป็นโรคไตเนาะเพราะว่ามีน้ำกินเนาะ
มีน้ำกินสบายใจเลย สบายใจ
เออ
อาจจะคิดถึงพ่อกับแม่แค่นั้น
สบายใจ แต่ว่าไปหลงอยู่ในเมืองซะตอนนั้น ยุ่งใหญ่เลยไปหลงในเมืองถ้าหลงอยู่นี่อยู่เบิดมื้อ
อยู่มืดมืดบูไปใส่บูได้ว่าลงหรอกอยู่ในนี่คือมันฝังตัวอยู่นี่เลย
<laughs> คือสำบายเลยบ่ไปไสเลย <laughs> หิวน้ำก็ลงไปกินเด้
บูไปใส่เลยคุดอยู่นี่แหละ
เมื่อยก็นอนเด้
ไม่กันนอน เป็นมา
บ่มีไผมายุ่งพร้อม
เป็นมาจรนี่แถวนี้แหละ
บ่มีผู้ใดมายุ่งอีกต่างหาก บ่ยุ่งกับไผ
ดินโดนกระเด็นใส่พ่อแม่
บ่มีไผมายุ่ง <laughs>
เรียกกดดินใส่หน้า
นางอันนั้นก็ได้ขึ้นมาแล้วขึ้นมา <laughs> โดดดองแดงดองแดงรับขี้ดินอยู่ตาราง
ดูดูลูกชายเนี่ย
ลูกหลาลูกหลาเอ้ยลูกหลาอีแม่แม่ตู้เอ้ยรอแต่ว่าลูกหลาแม่ในตู้
โอ้
หาต่อลูกหาต่อเอ้
หล่อจังโอ้โหมีแต่ดินดูนี่นะดูหน้านี่
ย
<laughs> มีแต่ดิน
<laughs> โอ้ยสะบัดออกแล้วลูกข่อย
สะบัดออกยันบรอ
ไปต่อไปต่อลูกหลาไปต่อ
กลัวไม่หล่อนะครับผม
อืม
เปรี้ยวกลัวไม่หล่อนะครับ
อืม